แฮมสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเช้า เอ๊ะ หรือตอนบ่าย ตอนบ่าย <laughs> น่าจะบ่ายแล้ว ก็มีใครตื่นแล้วหรือยัง อาบน้ำกินข้าวแล้วใช่ไหม วันนี้นี่จะมาวอร์มมือนะครับ ไม่ได้มาสอนอะไรนะ วันนี้จะมาวอร์มมือนะ เออ จะมาวอร์มมือให้ดูก่อนลงแรงค์นะ เราจะเล่นตึง ตึงๆเลย อะไรเงี้ย ถ้ามันเล่นได้นะ นี่เป็นตาแรกของวันนะครับ ก็จะมาวอร์มก่อนลงแรงค์อืม ถ้าไม่วอร์มผมเล่นไม่ออกเลย ไป กดสุ่มทีมเนี่ยแหละ เราจะไปปาระเบิดให้เพื่อนอะไรเงี้ย อืม มาดูว่าจะตึงแค่ไหน หมายถึงทีมตรงข้ามอะ ทีมเราไม่ตึงอยู่แล้ว เออ เราไม่ตึงอยู่แล้ว ต้องลุ้นที่เพื่อนแล้วนะว่าจะโหดไหม อืม จะเป็นตัว support นะครับ วันนี้เพิ่งตื่นมา เฮ้ย ไม่ใช่ เพิ่งเข้าเกมมา อันนี้เป็นโมโคร่างใหม่หรือเปล่า สวยนะเนี่ย สวยนะเราอะมา เดี๋ยวแยกเพื่อนมาเขาอยู่ข้างบนกันเนาะ อยู่ข้างบนกันหมดเลย ข้างล่างก็มี เพื่อน เพื่อนไม่โปรดหน่อย อยู่กับผมใช่ไหมเนี่ย อ้าวจริงด้วย เอาหัว เออ ชุดนักบุญโหรอ นี่ไง ตรงโครงกระดูก ตรงโครงกระดูก
โอ้ว่าไม่ใช่แล้ว
เอ้ย
ของ
ดาว เฮ้ย เอ้า อยู่กับเพื่อน ขอพันยาก่อน อย่าเพิ่งมานะ อ้าว <laughs> เม็ดเดียวเลยเหรอ เว้ย เกินไปไหม คมเกินน่ะ คมเกินน่ะ ไม่ให้ เราเพิ่งได้สองตัวเองนะ นี่ดูไว้เพื่อนใคร เพื่อนใคร มีใครเป็นเพื่อนไหม โอ้โห แรงแดงกันทั้งนั้น ขอออกซ้ายแล้วกันนะ อย่าบอกว่าโดนดัก ผมเปิดเสียงเบาไว้ไม่ได้ยินเสียง ไม่ดักว่ะตอนนี้เขาอันนี้ บอกเลย บอกเลยเขาตั้งให้วอทัน ชิบหายแล้วไง <laughs> เฮ้ยเขาอยู่ข้างใน
First blood.
เอาเอ้ย อยู่นี่ ชิบหาย เอาสองตัวเหรอ โอเคอยู่ผมสองตัว เหลือตัวเดียวแล้ว แตกลัดเพื่อน ไงล่ะ ซ้ำเขาทำไม <laughs> อย่าไปซ้ำเขา อย่าไปซ้ำเขา เดี๋ยวเขาเอาคืน นี่มันหนึ่งหนึ่งอยู่นะ เดี๋ยวเขาจะเอาคืนนะ เรื่องได้สามตัวเอง เดี๋ยววันนี้ดันสักสิบดาวพอ เอ๊ะ ทำไมกระตุกกระตุก สิบดาวพอไม่เอาเยอะ มันไม่ถึง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาไงอะ เอาดาวสามแล้วเหรอ เหลือตัวเดียว เฮ้ย
First blood.
เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหมน่ะ ไม่ใช่ อยู่ไหนแล้วเพื่อน ข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนเหรอจ๊ะ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ ข้างบนน่ะ หัวเรือเนี่ยเลย เอา เอาสรุปมันอยู่ข้างบนเหรอ
Double kill.
แล้วผมไปผมไม่เห็นนะ เราไปเราไม่เห็นนะเพื่อน โทษที มัน มันไม่ยิงเรา สงสัยเรา เรา เรา เราหล่อเกินอะไรเนี่ย <laughs> ใช่หลงตัวเอง ปืนอะไรอ่ะ ปืนอะไรดี ชองขวงแล้วกัน ชองขวง เฮ้ย เขาอยู่ด้านบน เห็นตัววิ่งขึ้นไปอ่ะ ดาวแน่ สวย ชุบเพื่อนหน่อยครับ เฮ้ย
First blood.
เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ ชุบได้ไหม ชุบเพื่อนหน่อย เอาไม่ เอาไม่ เอาไม่มีใครชุบเพื่อน <laughs> ปล่อยเพื่อนตาย เหลือตั้งสามตัว เฮ้ย โดน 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 ดาวหนึ่ง อยู่ไหนอ่ะ อ้าว อ้าว มาแล้ว
Double kill.
อยู่ไหนวะ เฮ้ย ตรงไหนวะ เอานั่นไงเพื่อน ห้ามตายนะ ห้ามตาย เออ หลังไอ้วอ กระโดด สวย เอ
Double kill.
อ แม่ ชนะเฉย ชนะเฉย เอาเกาะหายไปหนึ่งที อุ้ย พ่อหนุ่มคนนี้ กางเกงแดงเลยทีเดียว กางเกงแดง แดงปี่เลย ไปโดนอะไรมา โดนแส้เมียฟาดมาใช่ไหม สงสัยชอบซ่อนตังเมียนั่นเราเนี่ย นั่นไงข้างหน้าข้างหน้า บอกเลยไม่รอด ว่าแล้ว ไม่รอด
First blood.
ตรงไหนอีกอะ เพื่อนเจ้าอยู่ตรงไหนกัน อ้าว เฮ้ย ระเบิด ไม่ตาย หยิบปืนผิด <laughs> อุ้ย ตายอีกแล้ว โห หนีไม่ทัน เพื่อนระวังหลัง เออ ชนะอีกแล้ว ตายระเบิดก่อน ประมาทเขาไง หนีเลยหนีไม่ทัน ประมาทเขา เออ นึกว่าเขาจะปาไม่ถึงเลย เฮ้ย อีกตาแล้วกัน โอ้ย เมื่อกี้ไม่ตึงเท่าไหร่ มาดูตานี้จะตึงเปล่า น่ากลัว น่ากลัวอะไรเนี่ย เล่นอะไรดี โอ้ยมีสาวด้วยตอนเนี้ย เป็นกำลังใจของเพ่เลยนะ มีสาวแบบนี้เราต้องเราต้องโชว์เอ้ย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 มันเยอะมันเยอะ อ้าวไม่ตายอ่ะ
First blood.
เฮ้ย จะมาทำอะไรสาว จะมาทำอะไรสาว เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน อย่าบอกนะว่าเราตาย
Double kill.
โอ้ย ถ้าเราตายนี่ โอ้โห โคตรแบบโคตรน่าอายอ่ะ โคตรน่าอายอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาระเบิดเปียบ ระเบิดเปียบ เดี๋ยวกัดหูเลยเนี่ยเพื่อน หูน่ากัดว่ะ มากัดหูเพื่อนว่ะ ยาวเกิน นี่ไม่ อันนี้ยังไม่โดน เห็นแล้วนะ เราเห็นนายแล้วนะ เฮ้ย เขาก็ปามา เอา โดนแปดแปด ดาว เออ ไปเละ ไปเละ อ้าว เพื่อน เดี๋ยวเราแก้แค้นให้
First blood.
ตัวไหนมันยิงเฉา ตัวนี้เหรอ อ้าว <laughs> จะตายแล้ว มันอยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้าน มีแค่ดีเซิร์ต
Double kill.
เราพูดเหมือนเขาได้ยินเนี่ย เพื่อนตายสองเหลือตัวเดียวไหม เพื่อนพันยานะเพื่อน ออกมาแล้ว ฮัลโหล อ้าวลืมเปิดไมค์ เพื่อนฮัลโหล
Double kill.
ตาย เนี่ยเฉาอย่างตึง มีเออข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 อปืนหน่อยได้ไหมครับ ต้องกดตรงไหนวะเนี่ย ขอปืนอยู่ไหนวะเนี่ย
ฉันอยากได้ปืน
เออ <laughs> เขาเขาเมินเรา ไม่ให้ อย่างเงี้ย ฉันไม่ให้เธอหรอกเชื่อ ผมเปิดเสียงเบาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ย มาไงเนี่ยแม่สาวน้อย เอามันยิงผม
First blood.
สองตัว สองตัวซ้าย ขวา
Double kill. Triple kill.
ตาย นี่ ไม่หล่อเลยอ่ะ โอ้ยดาวก่อน อดยิงเลย มามาตาสุดท้ายแล้ว ไม่ค่อยตึงนะ เพื่อนเขาโหดอยู่ อืม สามศูนย์ละ อ้าวเฮ้ย เน็ตปิงเหรอเนี่ย ก็ว่าทำไมแบบ ทำไมนานจัง ช่วยเพื่อน ดาว
First blood.
ทั้งสองตัว เฮ้ย เห็นแล้วนะ ดาว
Double kill.
ตัวเดียว ปล่อยให้เพื่อนมันเลย เออ สุดยอดไปเลย ชนะอีกแล้ว ได้อยู่มั้ง สิบดาว ยาวๆเลยเนี่ย ได้อยู่ คนละสี่ตัวห้าตัว ก็ว่ากันไป เนี่ยอยากรู้ว่าโมโค <coughs> โมโคเข้ามาหรือยัง ต้องเช็คหน่อยไหม เราต้องเช็คนะ อยากรู้ว่ามาหรือยัง โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวผมขอไปลงแรงก่อนนะครับ ก็วันนี้จะมาวอร์มให้ดูแค่นี้แล้วกันเนาะ เป็น เอ่อ น้ำจิ้ม เอ๊ะ พอเป็นน้ำย่อย เอ๊ะ ถูกแล้ว เออ วันนี้จะมาวอร์มให้ดูแค่นี้เนาะ ก็จะไปลงแรงต่ออะไรเงี้ยนะครับ ถ้าอัดไปด้วยก็จะกระตุกมาก แล้วเมื่อกี้ก็เน็ตปิงไม่รู้ทำไมปิงนะ อยู่ๆปิง โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พอเป็นกำลังใจให้เนาะ เออ ตอนนี้ไม่มีผู้ติดตามให้เลย ก็ฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ ใครที่เข้ามาดูคลิปเนาะ ฝากด้วยนะครับ ไปก่อนฮะ บ๊ายบาย จุ๊บู